โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เน่าหรือยังเนี่ย
เป็นงูสวัสด์
โรคงูสวัดเกิดจากเชื้อไวรัสวาริเซลลาซอสเตอร์ซึ่งเคยทำให้เราเป็นอีสุกอีใสนั่นเองค่ะ มันจะแฝงอยู่ในร่างกายของเรานะคะ เมื่อภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง มันก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดผื่นเจ็บและแสบร้อนตามแนวเส้นประสาทนะคะ ภาวะที่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง 1. ความเครียดเรื้อรัง 2. พักผ่อนไม่เพียงพอ 3. ผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่อายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปค่ะ 4. การเจ็บป่วยเรื้อรัง เช่น เบาหวาน มะเร็ง HIV 5. การได้รับยากดภูมิคุ้มกัน เช่น สเตียรอยด์ หรือยาหลังปลูกถ่ายอวัยวะ โรคนี้สามารถใช้ประกันสุขภาพในการรักษาโดยใช้ OPD ได้นะคะ ซึ่งประกันสุขภาพของเราที่มี OPD ก็จะมีแผน Silver Gold Diamond แล้วก็ Platinum ค่ะ ท่านใดมีข้อสงสัยในการใช้ประกันสามารถทักมาที่โปรไฟล์ได้นะคะ